ตอนนี้เลขไมล์ก็ รีเซ็ตนะครับศูนย์ศูนย์แล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่า เราจะเดินทางไป นิคมอุตสาหกรรม เกตเวย์ซิตี้นะครับ ระยะทางเท่าไหร่ น้ำมัน สิ้นเปลืองไปเท่าไหร่นะครับอัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมัน ของเจ้า Mu X Elegant หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ฝนตกด้วยนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าเลี้ยวเข้าเส้นวัดเนินไร่นะครับ ไปน้ำฝนกัน นี่น่าจะเป็นรถเสียคมนะครับ บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน ความเร็วก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรนะครับ สภาพการจราจรก็จะมี เบรก เป็นบางช่วงนะครับ ตอนนี้ก็จอดต่อคิวนิดนึง นี่นะครับ ในวันที่ฝนตกรถก็จะ เส้นนี้เยอะนิดนึงครับ เซ็นเซอร์ ด้านหน้าเลยเตือน ดีเหลือเกิน ตอนนี้ก็ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตรแล้วครับ ตรงนี้ก็จะมีการชะลอตัวอีกทีนะครับ <coughs> พวกคนมาจอดซื้อกับข้าว ทางซ้ายมือนี้นะครับ ความเร็วตอนนี้ก็อยู่ที่ สามสิบ ถึงสี่สิบกิโลเมตรนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองก็ เก้าจุดเก้า เพราะว่ามีทั้งเหยียบเบรกแล้วก็เหยียบคันเร่งสลับกันไป ตอนนี้รถก็หยุดอีกครั้งนะครับน่าจะยาวถึง แยก ข้างบ่อน้ำนะครับ ประมาณ หนึ่งกิโลเมตร ตอนนี้เราก็เกือบจะถึงแยก บ่อน้ำเกตเวย์แล้วนะครับ นี่ครับบ่อน้ำ บ่อน้ำดิบนิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ อ๋อ ตรงนี้ถ้าไม่มีอาสาก็รถจะเยอะรถจะติดเยอะมากนะครับ แต่ฝนตกอาสาก็ยังมาครับวันนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงงานโตโยต้าแล้ว เราจะเข้าฝั่งลานจอดชั้นสองนะครับ นี่นะครับให้ชมวิวบ่อน้ำ ทีหนึ่งแต่ฝนตกมองไม่เห็นครับ ไปเราเลี้ยวเข้าโรงงานกัน เราจะเข้าฝั่งประตูเจ็ดนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงลานจอดรถแล้ว ระยะทาง ห้าจุดสี่ กิโลเมตร อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ สิบจุดหก กิโลเมตร ก็ ประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ